สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะ เอจะมาชวนเพื่อนๆคุยเรื่องมิตรภาพในต่างแดนตอนใหม่ค่ะ ตอนนี้นะคะ เอให้ชื่อว่าทำไมต้องมีเพื่อนคนไทย เพื่อนๆอาจจะเห็นคลิปของคนที่อยู่ในต่างประเทศหลายๆคลิปนะคะ ที่เขาจะพูดถึงว่าเวลาไปอยู่ต่างประเทศเนี่ย หลายๆคนไม่อยากมีเพื่อนคนไทย เพราะว่าเหตุผลเลยคือ เพื่อนคนไทยขี้อิจฉา ขี้นินทา ชอบแย่งผัว ชอบยืมเงิน ยืมของไม่คืน หรืออาจจะด้วยเหตุผลอะไรอื่นๆใดๆทั้งหมดทั้งสิ้นที่ยกกันมานะคะ แต่วันนี้สิ่งที่เอจะมาพูด เอจะมาพูดในอีกมุมมองหนึ่งที่อยากจะให้เพื่อนมองเหมือนเหรียญที่มันมีสองด้านนะคะ มันมีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านที่ไม่ดี วันนี้เอจะมาพูดถึงด้านที่ดีค่ะ เหตุการณ์นี้นะคะเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อน หลังจากที่เพื่อนคนไทยคนหนึ่งนะคะ กลับจากไปเยี่ยมญาติที่ไทย เพื่อนๆคงจะรู้ว่าเวลาที่เราเดินทางจากประเทศไทยกลับมาที่ต่างประเทศเนี่ยมันจะเกิดอาการเจ็ตแลก น้องกลับมาจากประเทศไทยแล้วก็ไปทำงานเลยค่ะ แล้วในวันที่เกิดเหตุการณ์นั้นก็คือน้องหลับใน แล้วก็เกิดอุบัติเหตุขึ้น รถคว่ำนะคะ กระดูกคอหัก แล้วก็ได้เข้ารับการรักษาตัวด่วนที่โรงพยาบาล สิ่งที่เราทำได้ก็คือ เอาใจช่วยให้น้องปลอดภัย และอีกสิ่งหนึ่งนะคะ ที่เราทำได้ก็คือช่วยกันติดต่อครอบครัวทางไทย ให้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับน้อง แล้วก็ช่วยอธิบายให้เขาเข้าใจว่าเกิดเหตุการณ์อะไร แล้วก็น้องอยู่ในอาการขั้นไหนนะคะ ถ้าสมมุติว่าน้องไม่รู้จักคนไทยคนไหนเลย สามีของน้องซึ่งเป็นคนต่างชาติเนี่ย ก็จะไม่สามารถพูดคุยหรือสื่อสารกับครอบครัวของน้องได้ว่าเกิดอะไรขึ้น หรืออาจจะคุยกันได้ แต่ว่าอาจจะไม่ได้เข้าใจกันอย่างชัดเจน ด้วยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแบบปัจจุบันทันด่วนนะคะ มันไม่มีใครคาดถึงว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้มีการเตรียมการอะไรไว้ล่วงหน้า เพราะฉะนั้นณตอนนั้นตอนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นนะคือไม่มีใครมีเบอร์ติดต่อญาติทางไทยของน้องเลย เอกับเพื่อนก็เลยแบบช่วยกันค้นหาข้อมูลของน้องจากอินเทอร์เน็ตนะคะ โชคดีว่าที่ครอบครัวของน้องอ่ะคือคุณพ่อรับราชการ เพราะฉะนั้นก็จะมีฐานข้อมูลบางอย่างที่เราสามารถที่จะค้นหาข้อมูลส่วนตัวของคุณพ่อของน้องได้ มันก็เลยทำให้เราสามารถติดต่อกับครอบครัวน้องได้นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะน้องก็ปลอดภัยแล้วก็ กลับมาใช้ชีวิตได้ปกติก็คือด้วยการแพทย์การรักษาที่ทันท่วงทีของที่นี่นะคะทำให้สามารถที่จะช่วยชีวิตน้องได้อย่างทันท่วงทีนะคะ หลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้นนะคะ เราก็ได้คุยกันในกลุ่มเพื่อนนะคะ รวมทั้งคุยกันกับครอบครัวกับสามีของเราซึ่งเป็นชาวต่างชาติด้วยเนี่ยว่าเราเห็นพ้องต้องกันว่าในกลุ่มของเพื่อนๆนะคะ เราสมควรที่จะ แลกเปลี่ยนข้อมูลพื้นฐานเบื้องต้นของกันและกันเอาไว้นะคะ อย่างเช่น เบอร์โทรศัพท์ของเพื่อนเราอะต้องให้สามีเรารู้ แล้วก็ถ้าเกิดเหตุการณ์อะไรปัจจุบันทันด่วนขึ้นกับเรา ซึ่งมันไม่มีใครรู้ล่วงหน้าค่ะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็สามีของเราอะก็สามารถที่จะติดต่อหาเพื่อนๆของเราได้ แล้วเราก็ควรจะมีหมายเลขโทรศัพท์ หรือว่าการติดต่อ กับครอบครัวของเราให้กับเพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อสามีของเราติดต่อกับเพื่อนๆของเราเสร็จแล้วเพื่อนๆของเราก็สามารถที่จะติดต่อกับครอบครัวของเราที่ไทยได้ด้วยนะคะ ซึ่งมันเป็นการเหมือนเป็นการวางแผนไว้ล่วงหน้าค่ะ เพราะว่ามันไม่มีใครรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ปัจจุบันน่ะที่เรารู้ว่า โรคภัยมันร้ายแรงนะคะ มันไม่มีใครรู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเราในทุกๆวันที่เรามีชีวิตอยู่นะคะ ดังนั้นน่ะนี่คือเหตุผลอย่างหนึ่งที่เออยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นถึงอีกมุมหนึ่งของสังคมการใช้ชีวิตในต่างแดนนะคะ เข้าใจว่าเพื่อนๆบางคนน่ะอาจจะเจอประสบการณ์ที่ไม่ดีมา แต่เอหวังเป็นอย่างยิ่งว่าเพื่อนๆน่ะจะมีโอกาสได้พบเพื่อนที่ดีจริงๆ พบเพื่อนที่เป็นมิตรแท้ เป็นมิตรที่คอยช่วยเหลือกันนะคะ ขอแค่1ใน100อ่ะขอแค่1คนที่คุณสามารถที่จะไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจได้ หาคนคนนั้นให้เจอนะคะ แล้วก็ ดีต่อกันรักษามิตรภาพนั้นไว้ให้ดีที่สุดค่ะ หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ เป็นอีกแง่มุมหนึ่งที่เพื่อนๆสามารถนำไปปรับใช้ได้ แล้วก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งของการใช้ชีวิตในต่างแดน ก็ขอให้ทุกๆคนเจอเพื่อนดีๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ